สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักเจอกันตามสัญญานะคะ พี่น้องบอกเร็วหน่อยด่วนหน่อย อาจารย์ก็เต็มที่เหมือนกันพยายามที่สุดให้ได้เลขดีที่สุดเนาะวันนี้ก็ได้สูตรบนนะคะ อย่างที่พี่น้องขอนะคะ ได้ไปแล้วก็คำนวณกันให้ดีให้ปังนะคะ งวดนี้เอาให้ได้ รวยกันให้ได้นะคะ เเลยเลื่อนมาจะปลายปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องรวย หวยอาจารย์ก็ช่วงนี้ก็เข้ากันยาวๆงวดนี้ก็มั่นใจพูดได้แค่นี้นะคะใครสนใจก็ทักเข้ามาอยากรวยอยากอะไรก็ทักเข้ามาเบอร์ตามนี้นะคะ อยากเป็น วี ไอ พี อย่าช้าเลขไม่ช้านะเลขเร็วทุกงวดตอนนี้ไม่ต้องกลัวว่าไปเจอหวยอั้นเลขอั้นหาซื้อไม่ได้อันนั้นไม่ใช่ละ แล้วก็บางท่านก็บอกว่าได้สามบาทห้าบาทเดี๋ยวนี้ อาจารย์ก็ไม่รู้หรอกว่า เศรษฐกิจอย่างนี้เขาเล่นกันแบบนี้หรือยังไง หรือว่าใครรวยยังไงได้ลอตเตอรี่หรือได้อะไรกันบ้าง ถึงจะบอกรวยหรือจน รวยก็บอกว่ารวยก็ไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ไม่ขอหรอกนะเงินของใครก็โชคของใครเวลาเสียเราอาจารย์ก็ไม่ได้ไปเสียด้วยอาจารย์ไม่ขอใครเนาะนอกจากว่า รวยแล้วอยากจะช่วยซื้อของอันนี้ไม่ขัดข้อง ก็ดีใจด้วยแต่ถ้าหากมันล้นเหลืออยากจะทำบุญได้เยอะๆอยากจะทำบุญเป็นการส่วนตัวอยากจะเพิ่มบุญบารมีช่วยคน ด้อยกว่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะอันนี้เราไม่ว่ากันตรงนี้แหละ ที่ทำบุญก็อยู่ตรงนี้ อยากได้อะไรอยากทำอะไรก็ทักเข้ามาเนาะอยากเป็น วี ไอ พี ก็ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด แปดเนาะอันนี้ได้คุยกับอาจารย์ก็เป็นโชคเป็นบุญวาสนาที่มีต่อกันนะจะได้รวยด้วยกันแล้วก็เข้ามาเป็น วี ไอ พี มีอะไรก็ทักถามกันแต่ว่า ถ้าจะไปถามว่าเลขนี้ดับไหมอาจารย์เพราะว่าตรงนู้นนะเขาดับมาของอาจารย์เนี่ยเป็นเลขดับแล้วก็ของตรงนู้นก็เป็นเลขเด่นแล้วไปเลือกเล่นของเขาอ่าเช่นไปชอบเลขคนอื่นแล้วก็ซื้อ อของอาจารย์มีหกเจ็ดเนาะเขาก็ไปซื้อห้าเจ็ดกันบ้างชอบเลขห้ากันว่างั้น จะอันนี้ก็ช่วยไม่ได้เนาะ ก็เอาใหม่เนาะถ้าหากเผื่อท่านจะมีโชคมีลาภก็เผื่อจะได้ก็ได้งวดนี้เลขสวยมากๆใครอยากเข้ามาเป็น วี ไอ พี ก็เข้ามาแล้วก็ มีอยู่หนึ่งลายสองลายเนาะน้ำหอมอ่ะอาจารย์ก็เกรงใจเกรงใจ อยากจะได้ให้ครบอ่ะมันไม่ครบอ่ะอาจารย์ก็รอให้เขาส่งมาอยู่ถ้าไม่ด่วนไม่เดือดไม่ร้อนอะไรเนาะไม่รีบด่วนเนาะรอหน่อยนะ อ่าบางบางอ่าบางกลิ่นน่ะมันไม่ได้อาจารย์ก็เลยรออยู่นี่แหละอย่างอื่นน่ะพร้อมส่งแล้วแต่กลิ่นเนี้ยมันไม่ได้อยากจะให้ได้ครบเนาะสามกลิ่นน่ะที่ที่สั่งไว้อ่ะอาจารย์ก็รออยู่อีกหนึ่งกลิ่นมันขาดเนาะอ่าไม่นานหรอกเดี๋ยวก็มาแล้วล่ะเนาะใจเย็นนะคะถ้าท่านถ้าท่านได้อ่าได้ดูตรงเนี้ยก็ก็รับทราบด้วยนะแล้วก็เพิ่งสั่งใหม่มาอาจารย์ก็สั่งรวมกันมาเดี๋ยวก็ได้แล้วก็ใครอยากได้กะปิหวานรีบสั่งนะคะอร่อยนะอร่อยจริงๆอาจารย์นะจิ้มมะม่วงทานทุกวันวันไหนที่แบบทำงานสโลสเลแบบ ได้มะม่วงกับกะปิเนี่ยโหมันชื่นใจตาสว่าง อร่อยจริงๆค่ะพี่น้องแล้วก็อยากจะลดหุ่น อันนี้ลดได้จริงๆแล้วก็เป็นยาระบายด้วยใครท้องผูกอ่ะท้องผูกนี่ไม่ใช่จะดีนะพี่น้องอันตรายนะ เอ่อพวกเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้อ่ะเพราะฉะนั้น ถ่ายให้เป็นเวลาเนาะแล้วก็กินอาหารให้เป็นเวลา แล้วลดละอันไหนที่มันเป็นอ่า เป็นเป็นกรดพวกเนี้ยควรจะเลิกเนาะอยากจะผิวพรรณดีอยากจะ หุ่นดีก็ลองมาทานกาแฟของอาจารย์รดาดูนะ อาจารย์ก็ทานเองทุกวันไม่เคยไม่เคยละเลยเพราะว่าชอบชอบกินแล้วก็ชอบความหวานที่มันนุ่มนวลไม่ไม่เข้มจัดแล้วก็ไม่อ่อนจัดเนาะ อ่ะ มาคุยกันได้กี่นาทีสี่นาที อ่ะพี่น้องแคปได้เลยนะ พี่น้องดูเลขเอาแล้วกันเนาะ อันไหนที่มันเยอะอาจารย์ก็ไว้ข้างหน้านะ อ่ามันเยอะก็คือสูตรมันก็มันก็เด่นเยอะก็ไว้ข้างหน้าเก้ามีหกตัว เจ็ดมีห้าตัว แปดมีสี่ตัวห้ามีสองตัวศูนย์มีสี่ตัวหกมีสองตัวหนึ่งมีสองตัว สองกับสามมีอย่างละหนึ่งตัว <coughs> ก็ตามนี้เนาะพี่น้องแคปเอาไปเนาะ ชอบอันไหนก็จัดไปนะคะ สำหรับข้างนอกข้างในนั้นมีแล้วตัวแปร ตัวเด่นตัวจับคู่ ตัวที่จะรับเงินมีแล้วใครมั่นใจไม่ต้องยืนรอแล้วก็ไม่ต้องคอยมองก็เข้ามา เข้ามาหาอาจารย์เข้ามาเป็นสมาชิกกันเนาะ รอบนี้ หลักร้อยมีสิทธิ์มาได้คือ สามมีสิทธิ์มาก็คือหลักร้อยเนาะ ก็นั่นแหละมันก็เด่น มีอยู่เด่นสองสูตรแล้วก็เก้า เก้าเนี่ยไม่รู้ว่าไม่มาหลักสิบก็หลักหน่วยแหละ หรือหลักร้อยก็ไม่รู้มันเด่นเหลือเกินนะอ่ะตามนั้นหนึ่งก็สวย นะเพราะว่าที่แล้วอืมเจ็ด มาหลักหน่วยนะ <coughs> พี่น้องก็จัดการเอา รอบนี้ก็ขอให้รวยขอให้ปังเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะทำสูตรเอ่อ สูตร ล่างนะคะสูตรล่างเนาะเอาทีละสูตรนะอันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายๆหรอกนะไม่ใช่จะรีบนะเดี๋ยวคำนวณผิดพี่น้องก็จะมาบ่นอาจารย์อีก อาจารย์ทำนู่นนี่ผิดไม่ใช่บ่นนะพี่น้องก็ต้องมานั่งเตือนอีกเนาะอาจารย์ก็เผลอๆเลอๆเบอร์ๆเนาะ ก็ได้ขนาดนี้ก็ก็เรียกว่าดีนะสำหรับสวอย่างอาจารย์อายุไม่ใช่น้อยแล้วอะเนาะแต่พยายามจะบอกว่าอายุมันเป็นเพียงตัวเลข คือสมองเราเราพัฒนาทุกวันมันก็จะไปได้เรื่อยๆ ตามอายุขัยของคนเนาะ อ่ะ ก็มีอยู่ สามสี่ อย่างเนาะที่ให้พี่น้องมารอบนี้ก็อันนี้ ก็พี่น้องก็จัดเอานะคะชอบเลขอะไรก็จะมีประมาณอยู่แปดตัวแปดหางหรือเจ็ดหางถ้าจะให้ห้าหางต้องเข้า วี ไอ พี เท่านั้นเนาะห้าหางหกหางเต็มที่หกหางด้วยความที่ว่าบางทีกลัวเพราะว่าบางทีอ่ะ พอมันเข้าเข้าขั้นปกติปุ๊บมันจะไม่ปกติละแล้วก็เราก็ต้องกันละบางทีอ่ะเป็นหกหางบ้างอะไรบ้างตามนี้เนาะแต่งวดนี้ก็เหมือนเดิมห้าหางตัวแดงเนาะ ก็จัดกันไป บางท่านก็ ปัง <laughs> บางท่านน่ารักมากนะงวดนี้ปังไหมปังค่ะปังเลยแหละอืมตอบตรงๆก็ดีใจอ่ะดีใจด้วยที่ที่รวยก็รวยแล้วก็ระมัดระวังกันแล้วกันว่าอย่าพลาดอย่าอัดอย่าอะไรค่อยๆเล่นค่อยๆซื้อรัฐบาลเขายังอยู่กับเราอีกนานเนาะค่อยๆซื้อค่อยๆหากันไป ค่อยๆรวยอ่ะรวยเป็นแบบมั่นคงอ่ะเนาะเออไม่ต้องไม่ต้องไป บุ่มบาม ซื้อเอาหนักๆบางทีมันพลาดแล้วมันเจ็บเนาะรอบนี้ ใครอยากรวยก็เข้ามาเนาะ อ่ะรวยมาแล้วก็ใครที่รวยอ่ะอย่าเงียบกันอ่าจะฟิตหุ่นกันได้หรือยังถ้าฟิตหุ่นหรือจะซื้อเป็นของฝากก็เข้ามาทักเข้ามานะคะสำหรับกาแฟอาจารย์ระดาอร่อยจริงๆอันนี้ไม่ได้โม้เนาะอร่อยมาก อ่าได้สุขภาพด้วยนะแต่ที่แน่ๆที่เป็นเส้นเป็นเอ็นเนี่ยก็อย่าไปถือสานะอายุมากแล้วเส้นมันก็ขึ้นเป็นธรรมดาแต่ว่าให้ดูผิวพรรณมากกว่าเนาะผิวพรรณอาจารย์เมื่อก่อนเป็นคนดำ ดำมาก ดำจนบอกว่าเป็นคนอินเดียเหรอ คนไทยนี่แหละไทยแท้ๆพ่อก็ไทยแม่ก็ไทยแต่ว่าดำ ดำเหมือนพ่อ พี่ๆขาวกันหมดอาจารย์ก็ดำอยู่คนเดียวเป็นคนผิวดำ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ดำนะขาวขึ้นไปไหนเขาใครเขาก็ทักว่าผิดหูผิดตาว่าทานอะไร ทานอ่าตัวที่ทำเร่งขาวบอกเร่งขาวไม่ไม่ทานเลยค่ะเพราะทำให้ปวดกระดูกเนาะเราเป็นอ่าโรคเกี่ยวกับเอ็นเส้นเนี่ยไม่สมควรทานเนาะไอ้ที่ทำเร่งขาวเร่งอะไรเราขาวปกติของเราดีกว่าเนาะอ่า วันนี้ก็ตามนี้นะคะเข้ามาก็ประมาณ แปดเก้า นาทีละก็เข้ามาบอกเลขเด็ดนี่แหละให้พี่น้องได้กันอย่าลืมนะ หาซื้อรางวัลที่หนึ่ง อ่าเลขสามอ่าหลักร้อยอ่ะอย่าลืม สามสามตัวที่ให้อ่ะซื้ออะไรก็แล้วแต่เอาไว้เป็นหลักร้อยนะคะแล้วพี่น้องก็จะได้สามตัวหน้าสามตัวท้ายอย่างที่อาจารย์บอกรอบที่แล้วก็รวยกันเยอะนะสามตัวหน้าสามตัวท้ายอ่ะใช้หลักของอาจารย์อ่ะเข้าเยอะเลยนะเดี๋ยวอาจารย์ดูสิ อืม ดูก่อน <coughs> เจ็ดนะเจ็ดเนี่ยสามตัวท้ายมีเจ็ดนะ อ่า มีเจ็ด โหเจ็ดเยอะมาก มีเจ็ดมี มีเก้า อ่าอย่างน้อยๆก็เข้าเจ็ดเนี่ย บางทีก็เข้าเยอะอาจารย์ดูอันนี้เข้าหลายหลักเลย <coughs> อันนี้เข้าหลักสี่ เข้าหลัก เข้าหลักสองเข้าหลักสี่เข้าหลักโอ้เข้าเยอะพี่น้อง ออกสี่หนึ่งอีกต่างหาก อ่ะ วันนี้ก็คุยกันแค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาอีก ก็บางวันก็อาจจะน้อยๆก็คุยกันยาว <laughs> แต่วันนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะเนาะเอาเลขมาให้นะคะ พี่น้องจะได้คำนวณบางคนก็ว่างๆอยากจะรอเลขรอเลขมันหลายวันละอยากได้ตั้งแต่วันหวยออกละเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็อาจารย์ก็จัดมาให้เรียบร้อยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ทำอะไรก็ขอให้สมหวังทุกท่านนะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ